สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับน้องขอมาอัปเดตนะครับรายการหลวงปู่ฝั้นกันหน่อยนะครับกับรุ่นสร้างบารมีนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องจะคัดมาให้นะครับแบ่งปันให้พี่ราคาพิเศษเหมือนเดิมครับชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะลองสามารถเลือกกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องจัดราคาพิเศษให้พี่ๆนะฮะทุกคนนะครับนะ เดี๋ยวน้องขอมาเริ่มจากรายการแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับรายการแรกครับเป็นรายการที่1ฮะ รายการที่1นะครับนะขอมาเป็นรายการนี้ครับพี่ชายเป็นเนื้อนะครับนี่เนื้อกะลาตาเดียวด้านหลังเป็นมวลสารนะครับ เลขคนเบอร์20นะครับหน้ากากนะครับ เดี๋ยวผมดูหน้ากากให้ว่าเป็นหน้ากากเนื้ออะไรนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อหน้ากากมหาชนวนมวลสารนะครับด้านหลังอุดมวลสารนะครับมาพร้อมกับย่ามสีเหลืองนี่นะครับมีย่ามสีเหลืองให้1ย่ามนะครับ นี่ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้นะครับองค์นี้ขอที่ นะฮะ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2เป็นเนื้อชุบแบล็กโรเดียมนี่เนื้อชุบแบล็กโรเดียมนะฮะสวยๆเลยนะครับและก็หน้ากากชุบทองหน้าหลังพี่เลข code number หมายเลขเบิ้ลนะครับนี่รายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ เงาวิ่งนะครับรายการนี้เงาวิ่งวิ่งเลยรายการที่2นะครับองค์นี้นะครับนะขอที่250 บาทพอพี่เลข code number หมายเลขเบิ้ลนะครับหมายเลข11นะครับ250 บาทนะครับจัดส่งฟรีนะฮะถึงหน้าบ้านเลยนะครับรายการที่2ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไป รายการถัดไปเป็นรายการที่3ฮะ รายการที่3นะครับ นี่ฮะ รายการที่3นะครับเป็นเนื้อชุบแบล็กโรเดียมนะครับเนื้อสองกษัตริย์นะฮะองค์ทองชุบทอง นี่ฮะดูจีวรขัดเงานะพี่นะนี่ฮะสวยไม่แพ้กัน รายการที่ได้ code number หมายเลข4ครับนี่องค์นี้ผมขอ280 บาทนะครับสำหรับรายการสองกษัตริย์นะขอ280 บาทพร้อมจัดส่งครับพี่ชายสำหรับรายการที่3นะฮะ ใครคู่องค์ไหนนะทักมาได้พี่นะเดี๋ยวน้องลดให้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่4ฮะ รายการที่4ครับรายการนี้ฮะเป็นเนื้อนวะนะครับหน้ากากเพ้นพี่ชายนะครับลงยาพระพรหมด้านหลังเลขคนเบอร์หมายเลขแม่ทัพนะครับนวะนะครับนวะเลข1เลขแม่ทัพนะฮะดูการเพ้นพี่นะเหมือนขี้ผึ้งเลยนะครับเหมือนหุ่นขี้ผึ้งเลยนี่ฮะการเพ้นที่สวยนะครับนวะเลข1เลขแม่ทัพด้วยองค์นี้แบ่งปันให้พิเศษนะครับนะ450 บาท นะครับจบให้เลยนวะนะครับนะมีองค์เดียวนะผมขอ450 บาทผมจบให้เลยครับนวะ นี่ฮะเลขแม่ทัพด้วยหมายเลข1ด้วยนะครับนะ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5มาเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตฉากฟ้าครับหลังติดมวลสารนะครับเลข code number 21นะล็อกเก็ตเนี่ยฮะเอาไปพี่ชายนะฮะขอ350บาท นะครับน้องขอ350บาทพอพี่นะครับแบ่งปันให้นะครับสำหรับรายการที่5นะครับ รายการที่6มาลุยกันต่อพี่นะครับรายการที่6มาลุยกันต่อรายการนี้เป็นเนื้อล็อกเก็ตนะครับพุทธซ้อนนะครับฉากน้ำตาลหลังติดมวลสารเลข code number เลข35ครับรายการนี้รายการที่6ก็แบ่งปันให้พี่ราคาเดิมฮะ350บาทครับเอาไปบูชากันได้เลยพี่แค่กรอบก็เกินราคานี้แล้วนะครับเอาไป350บาทเรียบกรอบมาจากวัดนะพี่นะรายการที่6นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับมันปูหลังเรียบนะครับติดมวลสาร3ชนิดนะฮะติดพระปิดตาลครับมีผงทองคำแท้นะครับผงพุทธคุณ108ผงงาช้างเลข code number 14หลังพระปิดตาครับสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่7มาพร้อมกับย่ามแดงสวยๆนะครับเอาไปบูชากันพี่นะองค์นี้ผมขอที่500บาทพอนะฮะมีพระปิดตาด้วยนะองค์นี้ขอ500บาทพอครับสวยๆเลยพี่ชายสำหรับรายการที่7ครับ ต่อมาเป็นรายการที่8นะครับรายการที่8มายกคู่ฮะ รายการที่8มายกคู่ครับนะตะกรุดเลข code number เลข59นะตะกรุดสร้างบารมีนะครับรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับแถมตะกรุดให้ด้วยนะครับชุดนี้นะครับนะเอาไป350บาทพอ รายการที่8เอาไป350บาทพอพี่ทุ่มๆนะครับทุ่มๆเลยนะแบ่งปันให้350บาทครับปิดกันเข้ามาได้พี่ชายรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่9นะฮะ รายการที่9นะครับมาเป็นพื้นเงินองค์ทองขอบทองครับนะรายการที่เป็นสามกษัตริย์นะครับรายการที่เป็นสามกษัตริย์ครับพี่ชายสำหรับรายการที่9นี่ฮะ เงินทองนาคนะฮะเลขคนเบอร์16นะพระพรหมหน้าทองสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้เอาไป300บาทนะครับ300บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่9นี่ครับสวยงามจริงฮะ นะครับเดี๋ยวผมซีนให้เลยนะครับรายการนี้รายการที่9ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วอวนนะครับหน้ากากมหาชนวนตอก8รอบครับหน้ากากมหาชนวนตอก8รอบครับพี่เลข code number หมายเลข14รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ280บาทนะครับสวยงามมาก280บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่10นะครับ รายการที่11ครับนี่นะรายการที่11รายการนี้ในโค้ดเบอร์หมายเลขตอง3ครับ ตอง3ครับพี่ชายรายการนี้นะครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อชุบแบ็คโรเดียมนะครับชุบแบ็คโรเดียมโรยทองนะฮะโรยตะไบทองครับ นี่ฮะรายการนี้รายการที่11นะครับนะแบ่งปันให้พี่ตอง4ไอ้ตอง3นะพิเศษนะเอาไปพี่ผมแบ่งให้400พอองค์นี้แบ่งปันให้400บาทพอพี่สำหรับรายการที่11ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่12รายการนี้นะครับเป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนนะครับนะเลี่ยมกรอบนะครับนะ นี่ฮะ ด้านหลังเนี่ยมหาชนวนนะครับมหาชนวนนี่ นะฮะ มีพระปิดตาหน้าปกด้านหลังนะครับแล้วก็ นะครับผงพุทธคุณ108นะครับผมทองคำแท้นะครับ นะครับผมอยากให้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีผงงาช้างครับเลขค้นเบอร์หมายเลข3ครับนี่ นะครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ที่450บาทนะครับ450บาทนะครับสำหรับรายการที่12ต่อมาครับรายการถัดไปที่รายการที่13ครับ13รายการนี้เป็นเนื้อทอง ทิพซาตินนะครับนะโรยผงทองคำนะครับโรยผงงาช้างผงพุทธคุณ108ติดจีวรหลวงปู่ฟั่น นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวครับรายการนี้ผมแบ่งให้400บาท รายการนี้แบ่งให้400บาทนะครับสำหรับรายการที่13นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายเป็นรายการที่14รายการที่14มาเป็นเนื้อทองแดงลมดำครับ เนื้อทองแดงลมดำนะฮะเหลืองแสงนะครับโรยผงเหลืองแสงจีวรเหลืองนะครับ เลขค้นเบอร์36รวมเป็น9นะครับรายการนี้ฝังแก้วมณีรัตน์นะครับ ฝังแก้วมณีรัตนะครับนี่สวยๆนะรายการนี้เอาเป็น240บาทพอพี่สำหรับรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบแบ็คโรเดียมหน้ากากเงินแท้เงินหน้าหลัง นะครับ หน้ากากเงินหน้าหลังเลขค้นเบอร์เลข26ครับรวมกันได้8ครับนะนี่ชุบเงินหน้าหลังเลยพี่ชายนะครับ เฮ้ยหน้ากากเงินแท้พี่โทษทีครับ หน้ากากเงินแท้นะครับหน้าหลังเลยนะฮะองค์นี้ผมขอ450บาทแล้วกันแบ่งปันให้450บาทแล้วกันครับรายการที่15นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่16ครับ รายการที่16เลขค้นเบอร์เลขตอง1ครับตอกกรรมการครับรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีหลังเรียบนะครับตอก9รอบเลี่ยมกรอบทองติดท้าวเวสสุวรรณโนครับ รายการนี้ครับเอาไปครับพี่ชายนะครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะขอ450บาทพอครับขอ450บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการนี้รายการที่16นะครับ รายการที่17มาลุยกันต่อครับรายการนี้นะครับชุบแบ็คโรเดียมจีวรปิดทองคำแท้นะครับนี่จีวรปิดทองคำแท้นะครับนะเลขคนเบอร์เลข22เลขเบิ้ลครับพี่ นะฮะจีวรปิดทองคำนะครับองค์นี้ผมขอ350บาท นะครับรายการนี้ผมขอ350บาทครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่17นะครับ รายการที่18มาต่อฮะรายการที่8เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนี่ครับ หน้ากากนวะหน้าหลังครับ หน้ากากนวะหน้าหลังครับรวมกันได้8นะพี่ชายนี่ฮะ รายการนี้เอาไปครับพี่ชายขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ที่300บาทนะครับแบ่งปันให้พี่ที่300บาทนะครับสำหรับรายการนี้ครับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่19รายการที่19มาเลขคนเบอร์ตอง7เลยพี่จ๋านะครับรายการนี้เป็นเนื้อสตะชุบทองคำเนี่ยสตะชุบทองคำครับรายการนี้ฝังเพชร3เม็ดนะครับรายการนี้ขอ450บาทพอพี่เลขตอง7นะครับขอ450บาทพอพี่รายการที่19ต่อมารายการที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับโอ้โหอย่างเงี้ยสวยงามมากๆพี่ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรนะครับหลังเรียบติดมวลสารนะครับติดพระพุทธชินราชนะครับนะฝังผงทองคำแท้ฝังผงพุทธคุณ108ฝังผงงาช้างและที่สำคัญต่อโค้ดช้างเลขโค้ดเบอร์หมายเลขต้นด้วยหมายเลข6ครับนี่ฮะรายการที่20มาพร้อมกับย่ามสีเขียวเหนียวซับฮะรายการที่20นะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่ชายนะฮะเป็นรายการที่21นะครับ รายการ21นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับติดจีวรหลวงปู่ฟั่นภาษาโทครับนี่ฮะรายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลข23ครับนะเลขคนเบอร์23มาพร้อมกับย่ามสวยๆครับ มาพร้อมกับย่ามสีแดงครับรายการนี้ติดจีวร รายการนี้นะติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะพี่นะเหรียญนะขอ300พอพี่นะครับสำหรับรายการที่21นะครับสวยงามมากนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่22รายการ22รายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันครับกับรายการมหาชนวนโบราณนะครับลงยาจีวรหลังเรียบติดมวลสารครับรายการนี้ครับนะเอาไปสวยๆครับพี่ชายนะครับแบ่งปันให้ที่400บาทครับพี่ชายสำหรับรายการ22ฮะ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปเป็นรายการที่23ครับรายการนี้ครับมาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับนี่ต่อโค้ด8รอบพี่ยังสวยฮะ นี่ฮะท้ายคลิปนะครับเลขคนเบอร์เลข7นะรายการนี้ใครเอาไปพี่ผมให้220โคตรสวยนะเป็นหนึ่งพี่นะ ไฟมันไม่ตัดนะครับนี่ ทำไงให้มันไฟมันสวยเนี่ยแต่ตัวจริงสวยมากนะครับนะ2ยี่นะครับรายการที่23นะครับ ต่อมารายการที่24ครับมาเป็นเนื้อไม้ทรงคนนะครับรายการนี้ด้านหลังนะครับฝังหน้ากากนะครับนะฮะฝังองค์นะครับตัดหลังติดหน้ากากนวะโลหะอุดมวลสารนะครับเป็นไม้พยุงนะครับแกะพิมพ์สมเด็จนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ให้จากทาง รุ่นนี้นะครับเป็นงานเซอร์ไพรส์นะครับนะผมขอ450พอนะครับมาย่ามเขียวมาพร้อมกับย่ามเขียวเหนียวซับพี่รายการ24นะครับเอาไป450บาทนะครับเจอจบได้นะครับรายการนี้รายการ24ครับต่อมาครับพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อสำหรับรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่25ครับ รายการ25นี่ครับรายการนี้มาเป็นชุบเงินนะครับ ลงยาน้ำเงินลงยาจีวรครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานสวยๆครับต่อโค้ชช้างเลขคุณเบอร์เลข20ครับรายการนี้นะครับเป็นรายการ25นะครับขอที่450บาทพอครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการ25นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่26ครับ รายการ26นี่ครับเมื่อกี้เป็นกระไหล่เงินใช่ไหมพี่นะรายการ26มาเป็นกระไหล่ทองลงยาธงชาติกันบ้างเลขคุณเบอร์เลข32ครับกระไหล่ทองลงยาธงชาตินะครับช่วงนี้ผมจัดธงชาติให้ราคาพิเศษนะน้องติดต่อพี่มาเลยนะครับนะพี่ๆติดต่อน้องมาเลยขอแค่400บาท องค์นี้ขอแค่400บาทครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่26นะครับ400บาทพอพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่27รายการ27รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนนะครับหน้ากากชุบเงินหน้าหลังเลขค้นเบอร์หมายเลข38ครับรายการนี้นะเอาไปพี่นะผมแบ่งปันให้250บาทพอพี่250บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่27นะครับ ต่อมาครับพี่ชายมาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปเป็นรายการที่28มาพบกับรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูหลังเรียบหลังเลเซอร์หลวงปู่ฟั่นนะครับเป็นรูปนี่สวยๆเลยรายการนี้ไหนๆก็จัดพิเศษให้พี่อีกนะท้ายๆคลิปรายการนี้เอาไป450บาทผมจบให้เลยครับพี่ชายสำหรับรายการนี้ครับเลขคนเบอร์หมายเลข24 450บาทพี่นะครับรายการ28นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่29รายการ29ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองนี่หน้ากากชุบทองครับเจ้าน้ำเงินนี่มหาชนเจ้าน้ำเงินนะฮะเลขคนเบอร์หมายเลข19ครับรายการนี้สวยจริงๆครับพี่ชายนะครับลุ้นหน้ากากพระพรหมนี่ รายการนี้นะเอาไป240บาทพอพี่รายการที่นะครับรายการนี้นะครับนะเอาไป240บาทนะครับนะ รายการที่29นี่29นะครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่30ฮะ รายการที่30นะครับมาเป็นมหาชนวนน้ำทองรายการที่30มาเป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองครับนี่ครับเป็นมหาชนวนน้ำทองนะพี่นะลงยาหน้าหลังและเลขคนเบอร์39นะตอกพิเศษตอกช้างตอกชอครับรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่ชายนะครับลงยาหน้าหลังมหาชนวนน้ำทองพี่รายการที่30นะครับ ต่อมารายการที่31ครับมาเป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองลงยาเขียวครับรายการที่31มหาชนวนน้ำทองลงยาเขียวเลขคนเบอร์มันเลข12ครับเอาไปพี่ชาย250 บาทนะครับนี่สวยๆเลยนะครับมหาชนวนน้ำทองรายการที่31นะครับต่อมารายการที่32มาเป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองลงยาแดงรายการนี้ฮะรายการที่32ครับลงยาหน้าหลังเลขคนเบอร์หมายเลขแม่ทัพครับนะเอาไปราคาเดียวกันพี่250 บาทนะครับพิเศษให้250 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการนี้รายการที่32ฮะ ต่อมารายการที่33ครับมาเป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองลงยาน้ำเงินครับนี่ฮะมหาชนวนน้ำทองลงยาน้ำเงินพี่นะรายการนี้รายการที่33ครับลงยาน้ำเงินเลขคน38ครับ เอาไป250 บาทเหมือนกันครับพี่ชายนี่ฮะสำหรับรายการที่33ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่34ครับ รายการที่34มาเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาแดงครับพี่นะครับฝั่งเพชรนี่อีกหนึ่งรายการยอดนิยมเลยเนื้ออาปาก้านะพี่นะรายการที่34ครับรายการนี้นะผมขอ270 บาท270 บาทนะครับเนื้ออาปาก้านะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่35นะรายการที่35มาเป็น3กษัตริย์ครับพี่ชายแบ็คโรเดียมลายเงินทองนะฮะแบ็คโรเดียมลายเงินทองพี่ตอก 3K เลขคนเบอร์18รวมเงินให้9รายการนี้เอาไป280 บาทนะฮะสำหรับรายการที่35ครับพี่ชายนะครับต่อมารายการสุดท้ายครับรายการที่36นะครับรายการสุดท้ายรายการที่36ครับรายการนี้นะครับมาเป็นเนื้อ มหาชนวนโบราณลงยาขาวนี่จมูกโด่งๆสวยๆครับพี่ชายรายการนี้หลังลงยาพระพรหมเลขคนเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข11นะครับรายการนี้นะเอาไป240 บาทพอพี่ชาย240 บาทพอพี่นะครับรายการที่36นะครับวันนี้มีแบ่งปันที่พี่36รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกรับชมดูไปพร้อมกันครับพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับ EP นี้นะตั้งใจมาคัดเด็ดๆโดนๆมาให้พี่ได้รับชมกันทุกองค์เลยนะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวน้องจัดการราคาพิเศษให้นะครับนะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนี้ครับขอบพระคุณมากครับ